การดำเนินงาน NCDs1001 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ได้นำแนวคิดการรักษาเบาหวานชนิดที่ 2 ของโรงเรียนเบาหวานวิทยาอำเภอพิมาย มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ แนวคิดเดิมแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดสูง แนวคิดใหม่แก้ไขภาวะดื้ออินซูลิน แนวคิดเดิมควบคุมน้ำตาลก่อนอาหาร แนวคิดใหม่ควบคุมน้ำตาลหลังอาหาร แนวคิดเดิมบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้ให้บริการด้านสุขภาพ แนวคิดใหม่ บุคลากรทางการแพทย์ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้านสุขภาพ แนวคิดเดิมบุคลากรทางการแพทย์ทำหน้าที่สอนหรือให้สุขศึกษา แนวคิดใหม่ บุคลากรทางการแพทย์ต้องเป็นโค้ชหรือเทรนเนอร์ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง แนวคิดเดิมประชาชนต้องพึ่งพาบริการทางการแพทย์ แนวคิดใหม่ประชาชนต้องพึ่งพาการเรียนรู้และการปฏิบัติด้วยตนเอง ตามแนวคิดดังกล่าว การดำเนินงานของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา จึงเริ่มก้าวแรกจากการฝึกทักษะบุคลากรทางการแพทย์รพสตและรพเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นฐานความรู้ให้กับประชาชน โดยการส่งเข้ารับการอบรมที่วิทยาลัยครูเบาหวานอำเภอพิมายฟิมาย Diabetes Remission Training Center ก้าวที่ 2 เริ่มส่งผ่านองค์ความรู้ให้กับอสมทุกคน โดยการจัดอบรมครูขออสม 781 คน มอบบทบาทให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม โดยให้นายกอบตเป็นประธานเปิดการอบรมและอปทยังได้เห็นความสำคัญของเครื่องมือในการติดตามผลลัพธ์องค์ประกอบของร่างกาย จึงได้อนุมัติให้ใช้เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพในการจัดซื้อเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกายไว้ประจำหมู่บ้าน เมื่อได้เครื่องมือในการทำงานแล้ว เจ้าหน้าที่รพสตก็ได้ดำเนินการสอนวิธีการใช้เครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกายให้กับอสมต่อไป อสมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้จัดการสุขภาพของตนเองก่อน โดยอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีจำนวนอสมกลุ่มป่วยเบาหวานทั้งหมด 118 คน โดยล่าสุดมีตัวอย่างอสมที่แพทย์วางแผนจะให้หยุดยา หรือมีอสมที่น้ำหนักตัวลดลง สามารถที่จะเป็นครูขอดีเด่นได้ สิ่งที่สำคัญของการดำเนินงานอำเภอเฉลิมพระเกียรติคือการดำเนินการผ่านกลไกพชอ สร้างการมีส่วนร่วมโดยให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าของภารกิจนี้ จึงเป็นที่มาของก้าวที่ 3 มีการดำเนินการจัดอบรมเป็นครูขอนำชุมชน โดยการอบรมองค์ความรู้ให้กับกำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกคน เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปปรับเปลี่ยนตัวเอง โดยล่าสุด ตัวอย่างผู้ใหญ่บ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงคือ ท่านผู้ใหญ่ชันวิทย์จิตสำราญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลพระพุทธ น้ำหนักจาก 85 กิโลกรัม ลดลงเหลือ 79 กิโลกรัม สามารถที่จะเป็นครูขอดีเด่น ทั้ง 3 ก้าวที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่อยๆก้าวเดินไป เราจึงได้ออกแบบกระบวนการเสริมพลัง โดยการมอบประกาศนียครูขอดีเด่น ให้กับ Health Model ประเภทบุคลากรทางการแพทย์อสม และผู้นำชุมชน รวมทั้งส่วนของหน่วยงานราชการ คือข้าราชการตำรวจ โดยจะมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ โดยท่านนายอำเภอประธานพชอ ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เดือนมิถุนายนนี้ การเตรียมความพร้อมในแต่ละ setting ชุมชนแบ่งประชาชนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มเสี่ยงอสม ครูขอ เป็นผู้ดำเนินการ ทำหน้าที่เป็นโค้ชอสม 1 คนต่อกลุ่มเสี่ยง 1 คน ติดตามผลลัพธ์จากเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกาย ส่วนของระดับไขมันในช่องท้อง ระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย และมวลกายไร้ไขมัน โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่ออกแบบ โดยรพสตมดัน ตำบลท่าช้าง ในการติดตามกลุ่มป่วย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีผู้ป่วยทั้งสิ้น 2,114 ราย การดำเนินการในกลุ่มป่วย โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้ป่วยสมัครเข้าร่วมโครงการตามพื้นที่รพสต 2. รพสต ตั้งไลน์กลุ่มเพื่อส่งรายการอาหารแต่ละมื้อเข้ากลุ่มไลน์ 3. เจ้าหน้าที่รพสต เสนอแนะรายการอาหารและให้คำแนะนำ 4. กลุ่มป่วยได้เรียนรู้การรับประทานอาหารรูปแบบโลคาร์บผ่านกลุ่มไลน์ 5. ติดตามประเมินผลลัพธ์จากเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกาย โดยพิจารณาการลดลงของไขมันในช่องท้อง ร่วมกับความเข้าใจในเมนูอาหารที่ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ 6. ติดตามน้ำตาลหลังอาหาร 2 ชั่วโมงของผู้ป่วย ความถี่ห่างตามดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รพสต 7. ติดตามอาการน้ำตาลต่ำและรายงานแพทย์ 8. รายงานแพทย์พิจารณาลดยาหยุดยา setting ส่วนราชการได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้ตามหลักสูตร 3 ชั่วโมงในกลุ่มข้าราชการตำรวจสภ.เฉลิมพระเกียรติที่เป็นกลุ่มป่วยและกลุ่มเสี่ยง มีการติดตามผลโดยสส.อำเภอเฉลิมพระเกียรติทุก 2 เดือน และมอบประกาศนียบัตรครูขอดีเด่นเพื่อเป็นต้นแบบในหน่วยงาน setting วัดดำเนินการโดยเริ่มจากการคัดกรองกลุ่มพระ โดยใช้เครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกายเป็นเครื่องมือในการคัดกรอง ร่วมกับการประชุมประจำเดือนของพระสังฆาธิการในเดือนมิถุนายน 68 นี้ เมื่อได้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มป่วย จะทำการจัดการอบรมให้ความรู้ตามหลักสูตร 3 ชั่วโมง โดยใช้สถานที่ที่วัดสมานมิตร setting โรงงานในพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติมีโรงงาน CPF ประเทศไทยจำกัด โรงงานนิสเทิร์นสตีลจำกัด และโรงสีเจียเม้งจำกัด การดำเนินงานใน setting โรงงานจะดำเนินการคัดกรองกลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วยและสมัครใจเข้ารับการอบรม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและอบรมให้ความรู้ตามหลักสูตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 3 ชั่วโมง มีการติดตามผลทุก 2 เดือน setting ร้านอาหาร การดำเนินงานจะเลือกร้านที่เป็นหลักในพื้นที่ก่อน เช่น ร้านไก่ย่างท่าช้าง มีการจำหน่ายไก่ย่าง ซึ่งเป็นอาหาร low carb และจำหน่ายน้ำมันไก่ที่เป็นไขมันดีตามธรรมชาติ ดำเนินการประชาสัมพันธ์เมนู low carb ของร้าน แต่มีเงื่อนไขว่าเจ้าของร้านและลูกจ้างจะต้องเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 3 ชั่วโมงก่อน ถึงจะมอบป้ายประชาสัมพันธ์เมนู low carb ให้ setting โรงเรียน ส่วนของโรงเรียนจะดำเนินการในโรงเรียนต้นแบบหนึ่งโรงเรียน เริ่มจากการเก็บข้อมูลเด็กอ้วนและเด็กหญิงที่มีภาวะโตเกินวัยในระดับชั้นป .3 ป .6 ภาวะโตเกินวัยในเด็กหญิง ซึ่งจะส่งผลให้เด็กหญิงมีประจำเดือนมาเร็วกว่าปกติ กระดูกติด และทำให้ไม่สูง จัดให้มีการอบรมผู้ปกครองกับเด็กที่พบปัญหาและครูในโรงเรียน โดยจัดหลักสูตรพิเศษเรื่องการรับประทาน low carb ในเด็กเพื่อแก้ปัญหา มีการติดตามทุก 2 เดือน ความล่าช้าในการทำให้เบาหวานสงบ น่าจะถือว่าเป็นความล้มเหลวของความมั่นคงทางสุขภาพ ทั้งส่วนบุคคลและส่วนรวม นายแพทย์สุผล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ผู้นำในการขับเคลื่อนนโยบาย NCD 1001